เขียน snare มาตรงนี้เลยครับ snare นี่ ฉาบนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลย อยู่ฝั่งนู้นบ้างก็ได้ครับเครื่องเป่าอยู่ฝั่งนู้นได้ครับ พิธีกรอยากเชิญก็ได้นะครูบา เหมาะมากนะครับ สำหรับเครื่องเป่านะครับมันเขาก็จะมีเรียกจะมีเป็นท่ามาตรฐานนะครับที่ใช้กันอยู่ ทุกๆวงในโลกก็จะใช้เป็นท่ามาตรฐานเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าอยากจะปรับเปลี่ยนให้ดูสวยงามมากขึ้นหรือให้เป็นระเบียบมากขึ้นขึ้นอยู่กับผู้ควบคุมวงนะครับว่าอยากได้แบบไหนทีนี้ผมว่าเป็นท่ามาตรฐานที่จะสามารถไปบอกเด็กๆได้นะครับ ผมทวนคำสั่งให้มีหน้าเดิน forward march แถวหยุดก็คือ band hold นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา left face right face นะครับ turn left turn right นะครับ แล้วก็มี backward แต่ว่า backward march ถอยหลังนะครับ นะฮะ about face ก็คือกลับหลังนะฮะนะครับ ทีนี้ คำสั่งเพิ่มเติมเวลาวง จะต้องเดินแถวนะครับมีเครื่องมือด้วย ถ้าสั่ง attention นะครับวงอยู่ในแถวตรง snare อาจจะยังไม่ได้เซตเครื่องนะครับอาจจะอยู่แบบนี้ ทอมก็เก็บขึ้นไปนะครับแล้วอยู่ในท่าแถวตรงถ้ากลัวร่วงมือข้างหนึ่งจับเครื่องไว้ได้อีกข้างหนึ่งก็จะไหมครับอยู่ในแถวในท่าตรงมือไว้ข้างลำตัวนะครับฉาบก็เอาไว้ข้างลำตัวแบบนี้นะครับ เครื่องเป่าเครื่องเป่าอย่างนี้ได้ ทรอมโบนก็เหมือนกันนะครับทรอมโบนถ้ายาวมากนะครับ เวลาถือปุ๊บให้ อาจจะถืออยู่ในท่า ตรงแบบนี้หรือ แบบนี้ได้ถ้าไม่ติดคนข้างหลังนะครับ นะจะเอาไว้ข้างลำตัวแบบนี้นะครับทูบา ลองทำเป็น marching ทูบาให้หน่อย
เดี๋ยวนี้มันหกหมื่น ประมาณสามหมื่น ผมไม่ใช้
เพิ่มภาระให้ สำหรับนักแสดงนะครับ เดี๋ยวผมถือให้ดู tuba นะครับเซตแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น marching tuba นะครับเครื่องจะอยู่แบบนี้เราก็ถือเครื่องประมาณแบบนี้ นะฮะหรือ และแต่ถ้าทีนี้ถ้าเราทำให้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่จะถือถือเครื่องไว้ทางด้านซ้ายใช่ไหมครับแต่ทูบาเนี่ย นะครับจะปรับให้ว่า อาจจะถือไว้ทางด้าน ขวาเพราะว่า marching tuba เนี่ยเวลา เป่าเขาต้องทำไมครับเขาต้องแบกใช่ไหมฮะเวลาเครื่องขึ้นเครื่องลงเนี่ยถือด้านขวาเนี่ยจะง่ายนะครับ จะง่ายกว่านะครับเพราะเวลาสั่ง on up ขึ้นมาปุ๊บเขาสามารถจะแบกได้เลยนะครับแต่ถ้าถือด้านซ้าย เหมือนกันอย่างนี้ถ้าเป็น marching tuba จะลำบากหน่อยนะครับแต่ก็มีวงที่ทำคือเวลาสั่ง up ปุ๊บเขาก็ยกขึ้นมานะครับนะนี่คือท่าตรงนะครับ ก็เอาด้านที่ถนัดนะครับในท่าตรงก็คือถือเครื่องแล้วก็อยู่ในท่าตรงปกติ นะครับ อ่าทีนี้ผมสั่ง attention ทุกคน ก็คือท่าตรงนะ อ่ะ คราวนี้ตอนที่ยังไม่มีคำสั่งทุกคนจะอยู่ในท่าเนี่ย relax คิดการ์ดเฮฮาได้นะครับพอสั่ง attention ก็ตรงหรือ attention ครับอย่างเงี้ยอยู่ในท่าตรงตรงครับ ตรงก็คือเหมือนเรายืนแถวตรงเคารพธงชาติเลยครับนะฮะ ยืดอกหน่อยนะเพื่อความเท่ ยืดอกไม่ต้องโต๊ะสูงไม่เกี่ยวกันนะฮะ เบสดังนะครับก็อยู่ในท่านี้เพราะกลองเขาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ พอสั่งแถวตรงแล้วใช่ไหมครับทุกคนพร้อมพร้อมที่จะ เอาเครื่องขึ้นทีนี้คทากรจะเป็นคนสังเกตแล้วเพราะคทากรจะหันหน้าเข้าหาวงอ่ะถ้าวงพร้อมอยู่แถวตรงนะครับ ต่อไปคทากรจะสั่ง set set หรือ band set หรือคำว่าเซตนะครับใช้ได้สองกรณีสองแบบเลย band set นะครับทุกคนจะอยู่ในท่าอะไรครับ ท่าเตรียมพร้อม snare ปลดเครื่องลงมา ทอมก็ปลดเครื่องลงมาฉาบ นะครับ ฉาบ จะอยู่ในท่าอะไรครับ นี้ เซตแบบนี้นะครับ นี่เครื่องเป่าเวลาเซตก็หยิบ นะครับ band set หรือใช้คำว่า เซตหรือใช้คำว่า set up นะสามคำนี้ใช้ได้เหมือนเหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกัน band set set up หรือว่าเซตนะครับคำเดียว นะครับ ทุกคนจะอยู่ในท่าที่แบบพร้อมอ่ะผมจะ ดู bass drum ก่อน bass drum นะครับ Bass drum นะครับคือจะอยู่ตรงขอบกองนะครับตรงขอบกองตัวนะครับขนานกับข้อศอก นะครับ ไม่ปรับออกมา โอเคแบบนี้ ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ครูบาเนี่ย ยกขึ้น นะครับสังเกตระดับข้อต่อครูบาเราจะมีข้อต่อให้เราสังเกตให้อยู่ในระดับสายตานะครับทรอมโบนทรัมเป็ตนะครับทรอมโบนสังเกตที่ mouthpiece ให้อยู่ในระดับสายตาขึ้นนิดนึงใช่ นะครับทรัมเป็ตเหมือนกันให้ให้ mouthpiece อยู่ในระดับสายตานะครับเพื่อเพื่อความเท่ากันหรือ แล้วแต่อาจารย์ผู้ คุมวงว่าอยากจะให้เขาให้น้องๆเนี่ย เซตเครื่องในระดับเท่าไหน นะครับแต่นี้เอาเป็นระดับมาตรฐานนะครับเพื่อเพื่ออะไรครับทำไมต้องอยู่ในระดับสายตาพอเขาเอาเครื่องขึ้นมันจะอะไรครับพอดีนะครับ หมายถึงเรามีตรงวาล์วเป็นจุดหมุนใช่ไหมครับนั่นแหละครับตรงวาล์วจะอยู่ตรงปากพอดีส่วน mouthpiece อยู่ในระดับสายตาพอดีเนี่ยพอ เอาเครื่องขึ้นเนี่ยมันจะลงมาปึ๊บพอดีที่ปากเลยนะครับ snare อยู่ในท่า ท่านี้นะครับพร้อมฉาบนะครับจะ ให้สวยงามนะครับหรือจะเท่ากันก็ได้จะเหลืออย่างนี้ก็ได้เพื่อความสวยงามนะครับ ทอมก็จะอยู่จะเป็นท่าที่เหมือนกับ snare นะครับคือเซตไม้ แบบนี้นะครับทำให้เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ ผมสั่งกลับไปที่ แถวตรงนะครับ ทีนี้ percussion จะลำบากแล้วเขาต้องเก็บเครื่องฉะนั้น percussion ในกลุ่ม percussion เราต้องนัดกันว่าพอสั่งแถวตรงแต่ถ้าเคนห้ามกำพิณเนี่ยต้องมีจังหวะของตัวเองคือในกลุ่ม percussion พอสั่งแถวตรงอาจจะเป็นสี่และหนึ่งเก็บหรือสี่และเก็บนะครับเพื่อจะเก็บกองพับขึ้นมานะครับทั้งนั้นตอนที่เครื่องเป่าเนี่ยเขาสามารถทำไมครับเอาเครื่องลงได้เลยทันทีอันนี้ต้องนัดต้องต้องนัดกันซ้อมนะครับว่าจะใช้จังหวะแบบไหน นะฮะที่ผมสั่งต่อเลยทุกคนอยู่ในท่า set up นะครับ ทีนี้ผมจะสั่งเอาเครื่องขึ้น เครื่องขึ้นก็คือภาษาไทยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะเป็นอะไรครับ horn up ครับขึ้นตึ๊บขึ้นมาพร้อมเป่า ใช้คำสั่งว่า horn horn ที่แปลว่าเครื่องเป่าแตร เครื่องลูกชิ้นทั้งหมดใช้คำว่า horn นะครับ คือพูดรวมเป็นเครื่องเป่าเลยแต่ว่า horn up ทั้ง ดูเครื่องเป่าก่อนเครื่องเป่าพอ horn up ปุ๊บเครื่องต้องขึ้นมาอยู่ใน ท่าทางที่พร้อมเตรียมพร้อมแล้วนะครับเตรียมพร้อมเป่า ทีนี้ หลายวงเนี่ยจะสังเกตว่า บางวงเนี่ยปากลำโพงเครื่องนะครับทิ่มลงไปข้างล่างปากลำโพงของในวงเนี่ยขึ้นไปข้างบนงั้นผม ผมลองลองมาหลายวิธีแล้วก็คือ ทำให้ปากลำโพงขนานกับพื้นก่อนแล้วเรานะครับเพิ่มไปสักประมาณสิบองศาเพื่อให้ปากลำโพงมันเชิดขึ้นนิดนึง ได้ดูแบบดูเท่ขึ้น เดี๋ยวหันข้างให้หน่อย ฮะ ระดับนี้ก็กำลังดีนะครับคือถ้ามันขนาน อย่างนี้ ก็ยังใช้ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นแถวแล้วลำโพงทิ่มลงแบบนี้เสียงที่เราเป่ามานะครับลงข้างล่าง ถ้าอยู่ในระดับขนานหรือ ขึ้นไปสักนิดนึงเสียงที่เป่าออกมามันจะพุ่งไปได้ไกลกว่านะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของของเสียงนะครับแต่ อีกอย่างนึงที่ผมอยากให้สังเกตคือท่าทางนะครับ มือในการเป่าแขนนะครับ เวลาเด็กเป่าเนี่ยเมื่อย หลายคนบ่นเมื่อยมาก ทำไมเมื่อยแล้วก็เอาเครื่องลง แรกๆเนี่ยเป็นกันทุกวงนะครับต้องใช้เวลาในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะต้องมีการออกกำลังกายดันพื้นนะครับเพื่ออะไรครับเสริมความแข็งแรงแต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ให้เด็กซ้อมทุกวันนะครับ
โอ้
นะ
กูใช้เพลงนี้
ข้อศอกนะครับ ขนานกับหัวไหล่แล้วนะครับเวลาเราเซตเครื่องขึ้นมาสังเกตครับมันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ
เห็นห้องนอน
ให้ดูเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ ได้ไหมก็น่าเกลียดไปใช่ไหมครับอย่างนี้ได้ไหม ก็กว้างไปนะครับจักรแลเหม็น ก็เอาพอดีนะครับสวยงามเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วธรรมดาสวยงามอย่างนี้นะครับนะฮะ ลงมาอย่างนี้ได้คือถ้าเมื่อไหร่นะครับ เด็กเมื่อยจะเป็นอย่างนี้ครับ เครื่องก็จะห้อยอย่างนี้ นะครับแล้วแขนก็จะตกแบบนี้ นะครับ ก็ต้องคอย ฟิกเด็กว่าเครื่องต้องอยู่แบบนี้ทำให้ได้นะครับ อันนี้เราเราต้องอยู่ที่อาจารย์ผู้ฝึกสอนแล้วว่า จะ กวดขันเขายังไงให้เซตในท่านี้ให้ได้นานที่สุดนะครับ สังเกตง่ายๆง่าย จุดที่เด็กจะเมื่อยนะครับ หนึ่งนะครับ ข้อมือ ห้ามงอเด็ดขาด งออย่างนี้ เห็นไหมครับสังเกตนะครับส่วนที่ผมเจอคือเด็กงอข้อมือแบบนี้ สังเกตไหมครับเห็นไหมฮะเด็กงอข้อมือนะครับเอามือฝ่าฝ่ามือไปแปะกับ ตรงวาล์ว เป่าไปได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงปวด ตรงข้อมือเพราะว่า ข้างซ้ายเป็นข้างที่รับน้ำหนักเครื่องนะครับก็ทำให้ข้อมือเราตรงนะครับเพื่อถ่ายเทน้ำหนักไปได้ นะฮะส่วนมือขวานะครับเซตอย่าหักข้อมือแบบนี้นะครับอันนี้เราต้องไงครับกดวาล์วใช่ไหมครับ ก็ ทำทุกอย่างให้ข้อมือเราตรงให้มากที่สุดนะครับจะได้รับน้ำหนักได้น้ำหนักจะได้ถ่ายเทลงมาที่ที่แขนเรานะครับตรงนี้จะได้ข้อมือนี้จะได้ไม่ปวดนะฮะอีกที อีกที อยู่ในท่า ผ่อนอัพนะครับ สังเกตนะครับ ข้อมือตรง นะข้อมือตรง นะครับ ทีนี้ ครับ เราเห็นที่เกี่ยวนิ้วก้อยใช่ไหมครับ ผมว่ามัน ผมลอง กับสอบถามจากน้องๆในวงหลายๆคนนะครับว่า มีผลไหมที่จะช่วยให้เครื่องมันอยู่ได้อย่างนี้มีผลนะครับแต่เวลาเราเดินเป่าเนี่ยมันเมื่อยเขาก็จะใช้นิ้วก้อยนะครับเหมือนกับรับน้ำหนักตรงตรงเครื่องไว้ไม่ให้เครื่องมัน ทิ่มลงแต่ผลที่ได้มาคือกดไม่ถนัด ฉะนั้นอันนี้อยู่ที่ความคล่องตัวของเด็กก็ต้องต้องคอยเตือนเขาว่า พยายามอย่าอย่าให้การถือเครื่องมีผลต่อการกดวาล์ว นะครับ อ่านี่ต้องคอยเตือนเด็กด้วยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ส่วน percussion นะ percussion เครื่องเป่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบไม่หมด woodwind ก็เหมือนกัน woodwind ก็จะอยู่ฟุตอยู่ในท่าพร้อมเป่าแซกอยู่ในท่าพร้อมเป่านะครับ ตัวตรงนะครับอย่าอย่าอย่าค่อมหลังนะครับนะ อ่ะของ percussion นะครับก็อยู่ในท่าแบบนี้นะครับ โอเค ก็อย่าบีบเกินไปนะครับ เซตไม้เป็นสามเหลี่ยมนะครับดูด้านข้างนะด้านข้าง นะครับ เหมือนกับว่า ข้อมือมันจะลากลงไปนิดนึงเพื่อ เพื่อพร้อมที่จะตีนะครับอ่ะลองดูชา นี้ เซตขึ้นมาพร้อมตีนะครับจะตีแบบไหนอยู่ในท่าเนี่ยนะครับ ของฉาบนะครับจะมาเซตของเขาแล้วนะครับพอ horn up นี้ฉาบเนี่ยเขาก็จะเซตอยู่ท่านี้แหละนะครับ แต่ ถ้ามีไอเดีย พอ horn up เขาอาจจะเล่นท่านิดนึงสะบัดขึ้นมารึบเพื่อมาเซตอยู่ในท่าเดิมก็ได้นะครับอันนี้อันนี้อยู่ที่ไอเดียของอาจารย์แต่ละคนหรือว่าของน้องๆนะครับว่าจะทำไงให้สวยงามเป็นที่สะดุดตานะครับ พอนะครับ เหมือนกับ snare เลยนะครับ นะเหมือนกับ snare อะไรครับพร้อมตี แล้วอยู่ในท่าตรงอ่ะทีนี้กลับไปตั้งแต่แถวตรงนะครับ set up band set set นะครับแล้วก็ horn up อ่ะลองดูนะครับ งั้นสั่งเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับจะได้ ไม่งงนะครับสั่ง attention ทุกคนจะอยู่ในแถวตรงนะ หามือจับไว้ข้างหนึ่ง snare ใช่ snare นะครับ บางยี่ห้อมีตัวล็อกมันจะไม่หล่นลงมา ถ้ายี่ห้อไหนไม่มีตัวล็อกก็ต้องจับเอาไว้นะครับ ทุกคนอยู่ในท่าตรงนะครับ ในท่าตรงนะครับ ได้เป็นแบบนี้ นี้ผมจะสั่ง band set นะฮะ ดู mouthpiece ในระดับสายตานะครับเราก็จะค่อยๆเช็คไปนะครับว่า ทำโบน ให้ให้อะไรครับให้เป็นแนวตั้งทรัมเป็ตนะครับ ช่วง เครื่อง brass กับ woodwind ระหว่างยาข้อมือนะครับดูข้อมือตรงตลอดนะครับพร้อมที่จะเซตขึ้นมานะครับทำโบนให้นะครับทูบานะครับอย่าอย่าให้เด็กเอาไปถือกอดเอาไว้ให้เขามีช่วงระหว่างเครื่องระหว่างตัวคนด้วยนะครับเพื่อให้ได้กำลังนะฮะ ต่อไปสั่ง horn up นะครับ คือเอาเครื่องขึ้นนะครับ horn up ทีนี้เรื่องเรื่องของจังหวะเครื่องขึ้น ครูผู้ฝึกสอนหรืออาจารย์ต้องต้องคุยกับเด็กว่าจะเอาเครื่องขึ้นจังหวะที่เท่าไหร่นะครับนี่ให้ดูเป็นคร่าวๆ horn up ปุ๊บเซตขึ้นมาสังเกตนะครับ ว่า อย่างนี้ถ้าบอกว่าอย่างนี้ทำไมครับข้อศอกปิด นะครับก้าวมานะครับลำโพงขึ้นไปนิดนึงนะครับให้มันเหมือนดู เชิดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามทูบาอย่างนี้เราสังเกตว่าลำโพงทำไมครับทิ่มลงมาใช่ไหมฮะ ถูกไหมทำไมครับ ทูบามือข้างนี้มาจากตรงนี้ เอามือข้างนู้นมาจากตรงนี้อ่า อีกจับ ใช่ เออ มานะตรงนี้นะครับ กดนะครับ ทีนี้ลำโพงขึ้นนิดนึงในกระโดดนะครับนะฮะเครื่องใหญ่ๆเนี่ยใช้เวลานิดนึงให้เขาสร้างกล้ามเนื้อให้เขาสร้างพละกำลังหน่อยนะใช้เวลานิดนึง นะครับ อาจารย์ทุกท่านต้องสังเกตก่อนว่า เวลายืนเซตเครื่องกองใหญ่หันข้างหน่อยพอกองใหญ่เนี่ย มันมีวิธี ก่อนเอาเครื่องวางก่อนนะ อ่ะทีนี้ของกองใหญ่เนี่ยนะครับลองหันข้างหันข้าง ถ้าสั่ง set up มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับอีกวิธีหนึ่ง นะครับ ไม้ตั้งขึ้นอย่างนี้นะมีคำว่า set up นะครับใช้ได้สองแบบแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งพอสั่ง horn up ปึ๊บลงมา อย่างนี้พร้อมตี นะ นี้ set up อยู่ท่านี้หรือท่านี้นะครับ พออ่าเป็นท่านี้เลยเท่ๆนะครับ ทีนี้ที่ทำไมถึงบอกว่าท่าไหนก็ได้หมายความว่า มันขึ้นอยู่กับผู้ควบคุมวงว่าเห็นว่าเหมาะสมสวยงาม ก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นท่าแบบนี้พร้อมตีนะครับ set up พอสั่ง horn up นะครับพร้อมลงมาพร้อมตี นะ หัวไม้นะครับ จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของหน้ากลองนะครับ ในท่านี้นะครับ ขอบคุณมาก พอมี horn up มันก็ต้องมีอะไรครับเอาเครื่องลงก็คือ horn down นั่นเองนะครับ นี้ horn down ก็จะกลับมาอยู่ในท่าไหนกลับมาอยู่ในท่า set up นั่นเองนะครับ ทีนี้ set up ก็คือเตรียมพร้อม horn up เอาเครื่องขึ้นแล้ว ทีนี้พอเป่าเสร็จอะไรเสร็จแล้วเอาเครื่องลงสั่ง horn down ก็จะกลับลงมาอยู่ในท่า set up เหมือนเดิม นะครับ แล้วพอสั่ง attention อีกทีหนึ่งก็อะไรครับอยู่ในท่าตรงก็เอาเครื่องลงมาไว้ข้างตัวอยู่ในท่าตรงปกตินะครับอันนี้เป็นคำสั่งง่ายๆที่เด็กสามารถเอาไปฝึกได้เลยนะครับ มี advance กว่านี้ไหมมีนะครับอย่างเช่นเรา horn up อยู่แล้ว ในแบบ ครับ โอเค เรา horn up อยู่แล้วใช่ไหมครับเราอยากจะให้เขาทำไมครับ up ลำโพงขึ้นไปอีก อยากได้ความดัง สะใจ จะสั่งเขาว่า bell up นะครับ bell up ปากลำโพง up คือยกขึ้นไปประมาณยี่สิบองศา จากนี้ up up ขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ อยู่ในท่านี้นะครับ เราจะเห็นวงโยธวาทิตนะครับที่ประกวดแข่งขันเนี่ยเขาต้องทำไมครับจับเบลขึ้นไปหากรรมการด้วยระดับแบบนี้เพราะว่า คนผู้ชมทั้งหลายจะนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ใช่ไหมครับก็จะใช้วิธีนี้เพื่อส่งให้เสียงเนี่ยไปหาคนดูได้ ชัดเจนขึ้นนะครับ ทีนี้ พอมี bell up สั่ง bell down ก็คือลงมาอยู่ในท่าอะไรครับ ท่าเครื่องขึ้นปกตินะครับนะแล้วก็สั่ง horn down นะครับ เท่านี้นะครับคำสั่งง่ายๆอย่างแรกนะครับ ในการฝึกซ้อม อาจารย์ผู้ฝึกสอนต้อง สังเกตก่อนว่าเขาทำถูกไหม ลักษณะท่าทางได้ไหมเครื่องลำโพงที่บินไปจับให้เด็กรู้สึกใช้ความคุ้นเคยนะครับต้องซ้อมทุกวันเรื่องการเอาเครื่องขึ้นเครื่องลงแถวตรง สั่งคำสั่งเดินแถวต้องฝึกทุกวันนะครับให้เด็กจำให้ได้ให้เด็กจำ position แบบนี้ให้ได้นะครับ ทีนี้ เรื่องของ horn up horn down เอาเครื่องขึ้นเครื่องลงนะครับ เขาเรียกว่าอันนี้จะจัดอยู่ในส่วนของ upper body นะครับ upper body คือ ส่วนบนสุดนะครับของร่างกาย นะครับตั้งแต่หน้าอกขึ้นมาจนถึงศีรษะนะครับจะใช้ช่วงนี้แสดงว่าเวลาเราเดินเป่าเวลาเราเป่านะครับช่วง upper body นะครับจะต้องนิ่ง นะครับ ไม่ว่าเราจะช่วงล่างเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ข้างบนต้องนิ่งนะครับเพื่อไม่ให้เสียงมีปัญหาไม่ให้เสียงแกว่งนะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เวลาไปใช้เราต้องศึกษาเพิ่มเติมหน่อยว่าเวลาเขาสั่งสั่ง